และตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Riva Vibe เป็นโรงแรมใหม่ในเครือ Raimon Land ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อช่วงต้นเดือนธันวา ก็คือเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลย
ใช่ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วเนาะถ้าเราคุ้นหูกับบริษัท Raimon Land เนี่ยเราก็จะคุ้นกับเทอมของอสังหาระดับหรูหราระดับ ultra luxury เนาะโครงการใหญ่ๆ อย่าง The 528 Estate หรือว่าโครงการ Office Building Grade A ทั้งหลายเนี่ย Raimon Land ก็เป็นผู้พัฒนาแต่ว่าโครงการแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกๆเลยของ Raimon Land ที่มาทำโครงการระดับขนาด boutique hotel นั่นเอง
ใช่จริงๆ ความน่าสนใจมันก็มีอยู่เยอะพอสมควร เราจึงมารีวิวที่นี่เนาะ ใครขับรถผ่านเส้นเจริญนครเลยดิไอคอนสยามมาเนี่ยก็จะเห็นสักช่วงต้นปีก็ได้เนาะสำหรับอาคารเนี่ยจริงๆมันเป็นอาคารอยู่แล้วนะทาง Raimon Land เนี่ยไม่ได้สร้างตึกนี้ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเขาเอาอาคารเดิมที่เป็นคล้ายๆกับ Community Space เป็น Semi Open Plan ที่มีทั้งร้านอาหารร้านคลินิกเสริมสวยเสริมความงามทุกอย่างมา
ใช่
renovate ผมคาดว่าน่าจะหมดสัญญานะเพราะว่าถ้าเราเห็นพื้นที่ดินบริเวณเนี่ยมันเป็นพื้นที่ดินที่มันติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ซึ่งข้างหลังก็คือ
ใช่
The River ที่ว่า
ก็คือเป็นโครงการ Raimon Land เหมือนกัน
เป็นเขาเลย turn ตรงเนี้ยให้เป็นพื้นที่ของ boutique hotel ไป
ซึ่งต้องบอกก่อนว่า vibe ของหรือว่าบรรยากาศของโรงแรมเนี่ยอาจจะต่างจากโรงแรมที่ทั่วไปในแถวนี้ เพราะว่าย่านแถวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีแต่โรงแรมระดับ Luxury Hotel อย่างเช่น Peninsula หรือ Millennium Hilton นั่นเอง แต่ว่า
อาจจะมีโฮสเทลบ้างปลาปลาย
มีบ้างอยู่ใช่
ในซอย
ถือว่าโรงแรมเนี้ยฉีกสไตล์มากที่สุดแล้วในบรรดา boutique hotel ที่อยู่ในย่านนี้ทั้งหมด
ใช่ เพราะการตกแต่งทั้งหมดของโรงแรมเนี้ยคือได้inspire มาจากคำว่า Pop Art
ใช่ครับ
แล้วก็ ดึง element บางอย่างเกี่ยวกับความเป็นกรุงเทพความเป็นไทยมาใส่เข้าไป
ในคอนเซปต์เนี่ย
อย่างเช่นอย่างแรกเลยคือต้นคริสต์มาสอันนี้
ไม่ใช่ครับผม <laughs> ต้องคิดว่าอันนี้
อันนี้เรามาถ่ายกันช่วงปลายปีพอดีเขาเลยเอามาแสดงไว้ชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะ
อ่า อะไรอย่างนี้นะครับให้มันเป็นบรรยากาศเนาะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเขามีการดึง element อย่างหนึ่งที่เรียกว่าไทย Art Decor ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีรูปทรงหรือว่าลวดลายต่างๆที่เป็นแนวแบบ Illustrator Graphic ต่างๆเนี่ยเข้ามา blend in กับตัว Space ภายในในการตกแต่ง interior นั่นเอง
ใช่ ซึ่งก่อนที่เราจะพาไปดู Element Design หรือว่า Design Element ภาษาอังกฤษมันคืออะไรแล้วนะ
Design Element
Design Element ใช่ไหม
ครับใช่
ก็เดี๋ยวเราจะผมงงนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งพูดคลิปภาษาอังกฤษไปจริงๆ ทุกคนสามารถดูได้นะ
ครับ
ในช่อง CSL Auto Time English เดี๋ยวเราจะไปทิ้งไว้ตรงนั้นมันก็จะเป็นคลิปที่คล้ายๆกับแบบนี้
อืม ครับ
แต่ว่ามันจะปั่นกว่านี้เยอะ เพราะว่าเรารีวิวพื้นที่
<laughs>
คือเราก็รีวิวด้วยความเป็นไทยไป
ใช่
เอาเป็นว่าอย่าลืมไปรับชมกันในช่องนะกัน
ครับผม
กลับมาที่ตรงนี้นะ คือเรามาเล่าเรื่อง Pop Art กันก่อนดีไหม ก่อนที่เราจะไปลง
อา
Design Element กัน คือหลักการหรือ principle หรือว่า Design Element ของคำว่า Pop Art เนี่ยจริงๆ ก็เป็นดีไซน์ที่เราเห็นได้ใกล้ตัวบางทีเราก็มองผ่านไป แต่ว่าคอนเซ็ปต์มันหลักๆ ก็คือเราดึง Element ทั่วไปที่เราเห็นผ่านตาเนี่ยใกล้ๆตัวเรามาปรับใช้ทำให้มันมีความแตกต่างโดดเด่นผมยกตัวอย่างงานแล้วกันน่าจะเข้าใจง่ายกว่า
ครับ
ก่อนที่ไปยกตัวอย่างงานพูดก่อนแล้วกันว่าตอนนี้กำลังงงอยู่ แต่ว่าเราพูดกันก่อนว่ามันเกิดขึ้นมาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน จริงๆมันต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่มันปัจจุบันที่สุดแล้ว แต่ก็มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ปีพศ 2498 ก็คือ 60 กว่าปีแล้วอะ70 ปีได้แล้ว
อืม
อยู่ในยุค 50 มันเป็นการรวมกันระหว่าง abstract กับ impressionism ที่ประเทศผู้คิดค้นหรือนิยามมันก็ประเทศโลกที่หนึ่ง อย่างเช่นอังกฤษกับสหรัฐอเมริกา
อืม ถ้า Pop Art เนี่ยผมก็นึกถึงแบบพวกโฆษณาโคคาโคล่าอะไรสมัยนั้นป่ะ
ถูกต้องอะไรแบบนั้นนะเรียก pop art หมดเลย
กราฟิกสไตล์นั้นเนาะ
หรือว่าที่เราเห็นข้างหลังเราเนี่ยก็คือ pop art หมดเลย แต่ว่าถ้างานที่มีชื่อเสียงและโด่งดังมากๆ ในช่วงยุคนั้นนะก็ของแอนดี้วอร์ฮอลเราเรียนกัน
อ่าเออคนนี้ดัง
ในวิชา History 101 ที่มหาวิทยาลัยด้วย
อ่าครับ
งานที่มันโด่งดังมากๆนะทุกคนถ้าอยู่ใน firm design firm เกี่ยวกับเรื่องนิเทศ ออกแบบบ้านออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือว่าออกแบบสื่อสารอะไรเงี้ยก็จะรู้จักกัน Campbell Soup Can
อ๋อที่เป็นโฆษณาไอ้เหมือนกับที่เอากระป๋องซุปมาใช่ไหม
กระป๋อง ใช่ แล้วก็อันต่อไปของ Andy Warhol เหมือนกัน Marilyn Monroe
ที่เป็นภาพกราฟิกใช่ไหมที่เป็นสีสีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่อันนั้นดังมากเห็นกันทั่วโลกแหละ มีอันนึงที่ผมชอบ ผมจะไม่ยกตัวอย่างทั้งหมดหรอก แต่เชื่อว่าทุกคนน่ารู้จักอยู่แล้ว มูราคามิก็ของ Pop Art เหมือนกันที่เป็นดอกไม้ แต่ว่าของ Jeff Koons Balloon Dog อะ ที่อยู่ใน
อ่า
The Broad
ที่ The Broad ที่ LA ใช่ไหมที่อเมริกานะ
Museum ใช่ อันนั้นนะผมชอบมาก
เอาง่ายๆคือ
มันเป็นโปรเจกต์ที่ผมเอามาทำในงานดีไซน์สมัยเรียน
สมัยเรียนใช่ไหม
อันนี้ตัวอย่างง่ายๆของคำว่า
อ่า
Pop Art
เอาง่ายๆก็คือมันมีอิทธิพลมาถึงปัจจุบันนั่นเอง
ใช่
ส่วนถ้าพูดถึงใน space ตอนนี้นะที่เรายืนอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตก็คือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยที่เขาตกแต่งเนี่ยโรงแรมมันก็ชื่อบอกนะ Riva Vibe เนี่ยเราเข้ามาถึงเราก็จะเจอกับโซฟาที่มีความเป็น curve เป็นคลื่นล้อเลียนไปกับตัว concept design ใช่
ล้อไปกับคอนเซปต์ดีไซน์ของ โรงแรมที่ว่า Stay High Feel the Vibe
อ่าใช่ก็คือแบบทำตัว cool ๆชิคๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็อย่าง element ทุกอย่างที่บอกไป อย่างเช่นคุณวันยกตัวอย่างโซฟาตรงนี้หรือว่า corner นี้ก็ตามเนี่ยมันก็ตกแต่งแบบ pop art หมดเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โต๊ะ
ใช่ครับ
เล็กตรงนี้หรือว่าโซฟาหรือว่าเคาน์เตอร์ที่เป็นโต๊ะขนาดสูง คือทุกอย่างมันคือ pop art หมดเลยแล้วผมรู้สึกว่าโรงแรม
สไตล์นะสีสัน
ใช่โรงแรมเนี้ยมันเหมาะกับ working nomad ก็คือคนที่ชอบอยากจะเดินทางไปทำงานที่ต่างๆ
ก็คือง่ายๆคือคนที่ทำงานไฮบริดไม่ต้องไปเข้าออฟฟิศแต่ว่า work from home เนี้ย
ใช่จริงๆเราต้องบอกว่าด้วยโรงแรมนี้และ
ก็จะเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อย
location ตรงนี้บริเวณถนนเจริญนครเนี่ยที่มันอยู่ใกล้กับ BTS กรุงธนบุรี 3 นาที แต่ว่า 10 นาทีคือไอคอนสยาม แล้วก็ ACT ข้าม
อ่า เรือไปเนาะ
เรือไปใกล้ๆ ไม่เกิน 5-10 นาทีเช่นกันเนี่ย ฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะเป็น location ของนักท่องเที่ยว ซึ่งถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยก็อาจจะมีคำถามกันว่าเราจะมาพักกันที่นี่ทำไมในเมื่อมันก็อยู่ใกล้เมือง
เนาะ ใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วเราจะเที่ยวอะไรตรงนี้เราขับรถกลับบ้านก็ได้ ต้องบอกว่าจุดขายของโรงแรมเนี้ยมันไม่ใช่ที่พักหรอก แต่มันเป็นวิว
อืม อ่าใช่
เป็น mood ก็ตามชื่อเลยเป็น vibe มาถ่ายรูป chit chat เพราะว่าค่าที่พักเนี่ยมันก็เริ่มต้นแค่ 2,500 บาท ไม่ได้แพงอะไร
อ่ะก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะ
ใช่ เหมือนกับเรามา take view ยิ่งถ้าเป็นช่วงปลายปี เพราะว่ามันอยู่เวลาเราขึ้นไปบน rooftop เนี่ยเราก็จะเห็นวิวพลุ ที่ไอคอนสยามจุดเฉลิมฉลองปลายปีเนี่ยก็จะเป็นวิวที่ค่อนข้างดี
ใช่ครับแล้วก็สำหรับคนที่เป็นสายแบบชอบ ถ่ายคอนเทนต์หรือว่าถ่ายรูปลง Instagram หรือว่าอะไรเนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ย
ใช่จะเป็นแนวนั้นถ้าเป็น
ที่นี่ก็ตอบโจทย์มาก
guest คนไทยอ่ะอย่างเช่น element ที่อยู่ข้างหลัง Figure and Ground ที่เราเรียนกันก็คือการแบบเล่น layer สี มันก็เป็นสถานที่iconic
อ่า
ของกรุงเทพอย่างเช่นตรงนี้ก็วัดพระแก้วใช่ไหม
ใช่ก็มีวัด พระปรางวัดอรุณมีสะพานพระราม8มีเสาชิงช้าอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ก็เป็นมุมที่เอามาแบบตามชื่อเลย take vibe
ใช่ไหมเนาะก็เป็น
อืม
element ต่างๆหรือ
ใช่รวมถึงบริเวณถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็น multi purpose area
ใช่
ซึ่งหลาย ๆ คนก็อาจจะไม่ได้อยากมาพักอยากมาได้วิวได้บรรยากาศได้ambient เนี้ยตรงนั้นเขา provide พื้นที่ไว้ให้สำหรับใครที่จะมาจัดสัมมนา อยากจะมาทำเป็น co-working space หรือมาจะ fine dining ที่นี่ก็ได้
คือมันตอบโจทย์มากนะเพราะเขามี island ครัวให้เลยอะมีครัวจริงๆจังๆให้ถ่ายแล้วก็สำหรับเวิร์กช็อปทำอาหารก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สะดวกสบายเหมือนกันที่จะมาจัดสถานที่นี้
ใช่ ถูกต้องเราพาไปดูห้องพักตัวอย่างกันหน่อยแล้วกัน คือด้วยความที่อาคารเนี้ยที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันเป็น community mall แล้วเอามา renovate ใหม่ให้เป็นโรงแรมเนี่ย community mall ที่เนี่ยทั้งหมดมีด้วยกัน 4 ชั้น แต่ว่าชั้น 3 จะไม่มีที่พักเลย เพราะว่าที่พักมันจะอยู่แค่ชั้น 2 กับชั้น 4 แต่ชั้น2เนี่ยมันก็ยังจะเป็นผู้เช่าเดิมที่อาจจะมีสัญญา long term กัน ก็จะมีร้านอาหารถ้าใครมาแถวนี้อยู่แล้วก็อาจจะเห็นว่ามี King Kong Buffet แล้วก็มีบริษัทสถาปัตย์ก็คือ KBS Architect ใช่ไหมก็ยังอยู่ชั้น 3 คือโรงแรมเนี้ยมันเป็นโรงแรมที่เขาไม่มีbreakfast
ใช่ครับ
ให้เขาบอก
เขาเตรียมเหมือนกับเป็น snack เล็กๆน้อยๆนะมีซีเรียลมีนมมีเครื่องดื่มให้มีผลไม้
เป็น ใช่ แต่ก็จะไม่มีอาหารจานใหญ่อะไรเลย
ถ้าผมอยู่โรงแรมนี้นะผมคงไม่กินอะไรในเนี้ยผมคงออกไปเดินกินอาหารตลอดแนวนี้เพราะเราอยู่เส้นเจริญนครนะของกินเยอะมาก
ถูกต้องอ่ะอย่างชั้น 2 ที่เราพาขึ้นมาข้างหน้าที่เราจะเห็นได้เลยว่ามันก็เป็นคล้ายๆกับโถงที่เอาไว้นั่งรอ
เป็น foyer เล็กๆตรงนี้
ใช่ คือมันก็เป็นโถงปกติที่โรงแรมทั่วไปเราเห็น แต่ว่าหลาย ๆ element ตั้งแต่ตรง backdrop ตรงนี้รวมถึงกับผนังทั้ง hallway ตรงนี้เลยเนี่ย มันก็จะเป็น element เดียวกัน อย่างเช่น ถ้าเราเดินมาทางนี้นิดนึงเนี่ย เราก็จะเห็นว่าที่บอกไปเลยตรงกับ backdrop คือ
ใช่ก็คือลายคลื่นนั่นเองซึ่งเป็นกราฟิกที่เขามาตกแต่งตัวผนังเนาะซึ่ง sense โซนนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันก็คล้องจองกับชื่อโครงการก็คือ Riva Vibe ที่เขาต้องการจะให้ Vibe หรือบรรยากาศต่างๆเกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเข้ามาอยู่ใน space ของตัวโครงการนั่นเองตัวนี้
ใช่รวมถึงเอง element หนึ่งที่เราบอกไปว่าเขาก็หยิบจับ element หลาย ๆ อย่างในกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ความเป็นไทยก็คืออะอย่างตัวอย่างต่อไปก็คือจานบริเวณหน้าประตูที่บ่งบอกเลขห้องเนี่ย
Number plate ใช่ไหม
มันก็เป็นใช่มันก็เป็นจานที่เป็นจาน porcelain หรือว่าจานกระเบื้องมีลายกราฟิก
ใช่ผมนึกถึงถ้วยเลยรู้ไหมขาวน้ำเงินเนี้ยนึกถึงถ้วยขนมถ้วย
อืม
แล้วด้านในก็จะเป็นลายเหมือนกายกระเบื้องไทยๆนั่นเอง
ใช่แล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมบอกไปเลยนะว่าถ้าเป็นแขกคนไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเราจะมาพักทำไมกันในเมืองเนี่ย มันก็ตอบโจทย์ด้วย corner ต่างๆ ที่เอาไว้
Facility เนาะ
ถ่ายรูป ใช่ Facility ก็จะมีทั้งฟิตเนส แล้วก็อย่างถ้าเราพากันเข้ามาดูในนี้ก่อนเลยอย่างแรกก็คือที่บอกไปเลยว่ามันเป็น corner ติด gram เอาไว้ถ่ายรูป chit chat
อัพโหลดลง โซเชียลมีเดียอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ ก็คือจะเป็นมุมนี้หรือว่ามุม laundry เองมันก็เป็นคล้ายๆกับ mood ที่ทำให้รู้สึกว่าสถาปัตยกรรมเชิง pop art ที่เป็นสถาปัตยกรรมภายในหรือว่า interior เนี่ยแบบนี้ก็ผมนึกหลายๆ โรงแรมไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่
คือ ผมใช้คำว่ามันเป็นโรงแรมแรกๆเลยนะที่ดีไซน์อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยมีทั้งสีสันมีทั้งรายละเอียด detail ต่างๆที่เขาใส่ลงไปเต็มที่ก็อย่างว่าแหละด้วยประสบการณ์ที่เขาอยู่ในวงการเรื่องเกี่ยวกับดีไซน์อสังหามานานก็จะรู้ว่า target user เนี่ยต้องการอะไรใหม่ๆอย่างที่คุณตั๋งพูดเมื่อกี้ว่ามันตกแต่งแบบแทบจะทั้งหมดเลยใช่ไหมเป็น
ใช่
pop art คือแทบจะทุกมุมเลยอะมีฟังก์ชันในการที่สามารถถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียได้หมดเลย
ใช่
แม้กระทั่ง laundry หรือว่าแม้กระทั่งตรงที่เป็น pantry สำหรับกินข้าวเช้าหรือว่าอะไรเงี้ยทุกจุดมันแทบจะเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยอะ
ใช่ ถ้าตกแต่งแบบ pop art เนี่ย ถ้ามีอีกที่หนึ่งผมนึกออก แต่ว่าจะไม่ใช่ Hospitality แบบ hotel จะเป็น M Sphere
อ่า
ที่เพิ่งเปิดตัวเป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่บนถนนเส้นสุขุมวิทก็อันนั้นก็จะมี feel ประมาณนี้เหมือนกัน แล้วนอกเหนือจากนั้นแหละหน้าตาของห้องพักเป็นยังไง เราพากันไปดูหน่อยแล้วกัน
อ่ะ เราพาไปดูดีกว่า เราก็อยู่ที่ห้อง type ที่ใหญ่ที่สุดเนาะของโรงแรม
เราพามาดูเป็นตัวอย่างก็คือห้อง Type Special จริงๆมีใหญ่กว่านี้มี
อ่า
Super Queen ด้วย
ใช่อ๋อ
คือผมต้องบอกว่าด้วย branding อะไรคนอาจจะเห็นว่ามันแปลกๆ มันดูเป็นเส้นสามเหลี่ยมใช่ไหม
เออมันเป็นมุมสามเหลี่ยมเนาะ
ใช่คือด้วยความที่ก่อนหน้านี้มันเป็นพื้นที่ของ Community Mall ที่บอกไปเลย การวางแปลนเนี่ยมันก็เหมือนต้องซุดกับพื้นที่ที่มีอยู่
อ่า เป็น commercial area เนาะ commercial place อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่คือก่อนหน้านั้นน่ะจะเห็นว่าบางทีบางห้องก็จะมีทรงแปลกๆ
อืม
ผมว่าดีไซเนอร์ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะ
ดิฉันถือว่าเก่งนะ
ถ้าคิดในมุมมองของดีไซเนอร์เนี่ย เพราะว่าเขาก็ต้องเอาห้องใน type หลายๆ type เนี่ยมายัดเข้าไปในพื้นที่ที่มันเป็นทรงถ้าทุกคนเห็นข้างหน้าเนี่ย มันก็เป็นคล้ายๆกับเป็น curve ที่ไม่ได้เป็นอาคารสี่เหลี่ยม แล้วก็ element ผมลืมพูดข้างนอกเนี่ยอย่างข้างนอกเนาะก็จะเห็นว่าเขามี facade อยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็น facade ของเดิม เก็บไว้เพราะของเดิมมันก็สวยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันก็
เป็นคลื่นเป็นอะไรเนาะ
เป็นคลื่น blend in กับคอนเซปต์หลักของโครงการ Riva Vibe อยู่แล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นของเดิมแล้วมันก็ดูไม่ได้outdate อะไรที่จะต้องไปเอาออกใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งห้องนี้คือห้อง Vibe Special
อ่ะ
Special ยังไง
Special ก็คือขนาดของห้องนั่นเอง เตียงก็เป็น queen อยู่แล้วเหมือนกันทุกห้องแต่ว่าขนาดของห้องเนี่ยกว้างกว่าเป็นพิเศษ ใครที่ต้องการ space มากๆ รู้สึกแบบไม่อยากจะอยู่ห้องที่มันแคบอึดอัดเนี่ยห้องเนี้ยก็ถือว่าเป็นห้องที่ตอบโจทย์อีกอันหนึ่ง
ถูกต้อง บางห้องมันก็จะมีtwin bed อย่างห้องนี้ยกตัวอย่างก็จะเป็น
ใช่อันนี้เป็นแค่เตียงเดี่ยวอย่างเดียวอันเดียวอัน
ใช่แล้วก็จริงๆทั้งหมดเราอาจจะไม่ได้พาเดินดูทั้งหมด แต่ว่าเขาจะมีห้องทั้งหมด 5 type ซึ่งห้องนี้อยู่ในขนาดกลางแล้วกัน เล็กสุดจะเรียกว่า cozy รองลงมา special แล้วก็มีคำว่า together แล้วก็ super twin แล้วก็รวมถึง super queen ก็คือมีทั้งหมด 3 ห้องนอน แล้วก็มี
อ่า
living room มี kitchen มี pantry ครบถ้วนคืออยู่เป็นห้องแบบครอบครัวใหญ่ได้เลย
อย่างห้อง super queen ที่คุณตั๋งพูดเมื่อกี้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์นะเพราะว่า ถ้าสมมติเราเดินทางกันเป็นกลุ่มเราลองนึกภาพสิปกติมันต้องไปเช่าอะไรพูลวิลล่าใช่ไหมหรืออะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ยการจะหาห้องโรงแรมที่สามารถมาอยู่ด้วยกันน่ะ
ใหญ่และราคาไม่แรงมากก็น่าจะมีน้อย
ราคาไม่แรง
ห้องนั้นก็เหมาะกับเป็นห้องแบบน่าจะต่างชาติมาเที่ยว คือถ้าคนไทยทั่วไป่ผมว่าถ้าอยากมาชิลกับ
ใช
mood แบบจุดพลุอะไรเงี้ยอาจจะห้องปกติ cozy หรือว่าห้อง special แบบนี้
อืม ห้อง cozy หรือว่าใช่ครับ
สำหรับโรงแรม Riva Vibe ก็มีประมาณนี้
ครับผม
คือเรามาปิดข้างหน้าเพราะว่าเราจะพามาดูอาคารหน่อยเพื่อเป็นคล้ายๆกับ inspire แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีพื้นที่อาคารเก่าอะไรเงี้ย
อยากจะตกแต่งข้างหน้าให้มันดูใหม่ให้มันดูทันสมัยเนาะ
ใช่หรือเปลี่ยน turn โปรแกรมมาใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าถ้าจะ
อ่ะ
turn อันนี้มามันจะออกมาเป็นคล้ายๆกับ boutique
จากห้างสรรพสินค้ามาเป็นโรงแรมใช่ไหม
hotel ได้ ใช่ มันก็เป็น
ก็
mixed use ที่รู้สึกว่ามันก็ยังดูน่าสนใจในแง่สถาปนิกที่จะมองหา
เนาะ
area สัก area หนึ่งแล้วบางอย่างมันไม่ได้ถูกใช้แล้ว หรือมันอาจจะไม่ได้รับความนิยมแล้วก็ turn มาเป็นที่พักที่มันก็ location นี่ก็ต้องบอกว่าดี เราเดินเข้าไปข้างหลังเนี่ยเราก็ข้ามเรือไปได้แล้วใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
หรือว่าเราจะไปขึ้น BTS
BTS ก็ใกล้นะตรงนี้
เราจะเข้าไปเที่ยวในเมืองร้านอาหารในเมืองก็ยังได้ หรือเราจะเดิน enjoy กับ street food ข้างหน้านี้ก็ได้เช่นกัน คือผมรู้สึกว่ามันเป็นการใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า รวมถึงห้องที่เราไม่ได้พาไปดูแต่เราพูดแปะไว้ให้ทุกคนดูแล้วก็คือ Super Queen ที่อยู่
อืม
ตรงนู้นเป็นอาคาร
แยกออกไป4 ห้องเนาะ
แยกก่อนหน้านั้นผมรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นร้านอะไรสักร้านหนึ่งแหละ
ฮะน่าจะเป็นตึก drive thru ของ Starbucks ไม่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ เขาไม่ได้ทุบอะไรทิ้งเลย ก็คือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริงจริงๆสำหรับที่นี่เนาะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กับ Riva Vibe เผื่อใครอยากจะมานอนดูพลุอะไรเงี้ย ก็สามารถมาพักกันที่นี่ได้ราคาเริ่มต้น 2,500 บาท รวมถึงห้องใหญ่สุดก็อยู่ที่ 4,700 บาท
ครับ
นี่คือช่วงแบบ prime time ด้วยนะ ปลายปี
ใช่ในช่วงนี้โอ้โหนี่ธันวานะ
ใช่ แล้วก็ก่อนจะจากกันไป อยากจะบอกทุกคนว่ารบกวน Subscribe ช่องเอาไว้ก่อน CSL Auto Time นะครับ
ครับ
แม้ว่ามันจะดูแปลกๆตาก็เถอะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องรถ
จากรถแล้วมาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
ใช่ จริงๆ ผมเป็นสถาปนิกนะ รวมถึงคุณวันด้วยหน้าตาแปลกใหม่ก็จะบอกว่าเป็นสถาปนิกเช่นกัน
ครับ
จริงๆ เราคุยเรื่องรถอยู่แล้ว คุณวันก็จะไปโผล่เรื่องรถด้วยอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องสถาปัตยกรรมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความช่ำชองอยู่เหมือนกัน
ครับ แล้วก็นอกก็มีนะผมว่าเราก็มีเราเรียนมาอย่างนี้ดีกว่าเอา
ไหม ก็มี เราเรียนจบด้านนี้มาโดยเฉพาะเลย
ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราสองคน passion กันก็คือเรื่องของนาฬิกานะถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้ที่ช่อง CBA Watch นั่นเองนะ
ใช่ รวมถึงถ้าใครอยากดูอะไรมันๆตลกๆแล้วก็ไปดูแบบฝรั่งบูลลี่เราไปช่วยเราได้นะ
ครับ
ในช่อง CSL Auto Time English เรารีวิวสถานที่นี้ไว้แล้วเรียบร้อย
<laughs> ครับ
เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
ใช่ เวอร์ชั่นเลยฮะ
เวอร์ชันจะเป็นคงจริงแล้วครับผม
<laughs> เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับอะไรเงี้ย
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับส่วนผมตั๋ง
ผมวัน
สวัสดีครับ